คำเตือน
คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงเด็กๆที่รับชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ จุ๊บ แล้วกูจะร้องทำไมเนี่ยกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกคนทุกๆท่านด้วยนะฮะอยู่กับผมออินนะครับซึ่งวันนี้นะครับท่านผู้ชมพี่ก็ไม่ได้มาเกย์คนที่ไหนเออฟังชัดๆวันนี้พี่ไม่ได้มาเกย์แต่วันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นฤกษ์งามยามดีของช่องเรานะครับซึ่งคลิปแกล้งคนของพี่เนี่ยในแมปจุดพักใจเนี่ยก็มาถึง อี พี ที่สิบเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห แล้วกูจะร้องทำไมนะครับเออเออเออเสียงเหี้ยอะไรเนี่ยซึ่งคลิปนะครับที่เราทำมานะครับก็มาถึง อี พี ที่สิบแล้วท่านผู้ชมพี่เลยจะมาทำสิบอันดับนะครับช็อตแกล้งคนที่แบบโคตรฮานะครับจะมีช็อตไหนเนี่ยเกาๆฮาๆกันบ้างท่านผู้ชมไปรับชมกันเลย อันดับที่สิบ
สัมภาษณ์หนูบ้างสัมภาษณ์หนูบ้าง
อยากโดนสัมภาษณ์
ใช่อยากโดนสัมภาษณ์
ถ้าเกิดหนูนั่งกิน เค เอฟ ซี อยู่แล้วมีคนเดินเข้ามายื่นตังค์ให้หนูร้อยหนึ่งกับ เค เอฟ ซี ชุดจุใจหนูจะเอาหรือไม่
เอา
เอาไก่ทอด
และถ้าไก่ที่คุณซื้อมาราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทมีน้ำ refill กับมีคนให้เงินคุณสองร้อยบาทคุณจะเอาหรือไม่
ผมจะเอาตูดพี่
ระหว่างพี่เอาตูดผมกับได้กอดเก๋ไก่ Channel คุณเลือกอะไร
เอาตูดพี่
ถ้าพี่เอาตูดผมแล้วพี่ต้องดู Skibidi Toilet ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงจบพี่จะเอาหรือไม่
ผมจะดูสกูบิดี้โดบโดบแล้วก็เย็ดเย็ดตูดพี่
นี่มันสัมภาษณ์เถื่อนว่ะ
ถ้าเกิดพี่เปิดเพลง Skibidi Toilet ให้แฟนพี่ฟังแล้วแฟนพี่ไม่ให้ yes yes เพลงจะร้องว่ายังไงครับ
จวบจวบ
จวบจวบ
จับ
ระหว่างกล่องปริศนากับสไปโนหนึ่งพี่จะเลือกจุ่มอะไร
จุ่มพี่ผมจะจุ่มดังจวบจวบ
จวบจวบ
จวบจวบ
จบแล้วพี่คำตอบพี่แม่งไม่ทัชใจผมเลยวะขอจบการสัมภาษณ์แค่นี้นะครับ
ท่านผู้ชมคัดมาอย่างดีอันดับที่สิบเนื้อเนื้อเน้นเน้นบอกเลยว่าจุ๋มต่อไปท่านผู้ชมไปดูกันต่อไปเลยไม่ชักช้าอันดับที่เก้า
ราอูล
ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อออิน
ฮัลโหลตอนแรกบอกจะไปนอนแล้วมันเดี๋ยวไม่ไปนอนอีกอะ
เหรอขอขอผมขอคุยกับแฟนแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
อ๋อโอเคโอเค
เออคนเขาจะคุยกันอ่ะอืม
เดี๋ยวผมขอเวลาคุยกับแฟนแป๊บนึงนะครับพี่
โอเคเสียงแก่
ปล่อยปล่อยผม
ไม่ปล่อยเนี่ยจะหนีกันไปไหนไหนบอกเป็นแฟนกัน
ปล่อยผมก่อน
ไม่ปล่อย
คุณไม่ใช่ผู้หญิงครับปล่อยผมแป๊บนึงได้ไหมครับ
ไม่ปล่อย โปโปมัมมัมน้อง พี่กำลังจะพาเองเข้าป่า
ผมไม่อยากเล่น แบบนี้
อีอย่าร้องเลยน้อง เอีอย่าร้อง เป็นไงบ้างท่านผู้ชมอันดับที่เก้าถือว่ายังฮาไหมที่บอกเลยว่าใครโดนเข้าไปเนี่ยสยิวกิ้วไปทั้งคืนนะครับอ่ะต่อไปไปดูอันดับที่แปดกันเลยท่านผู้ชมไม่รอช้า
เฮ้ยอะไรอะเป็นคนร้องเรียน
คุณตำรวจช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
คือไม่ได้ครับ
ช่วยหาแฟนให้ทีค่ะ
อย่าว่าจะหาให้ประชาชนเลยตำรวจเองก็
อุ้ยงั้นจีบคุณตำรวจได้ไหม
ผมไม่รอหรอกนะครับ
ถึงคุณตำรวจจะไม่หล่อในสายตาคนอื่นอะแต่คุณตำรวจหล่อในสายตาผมนะครับ
อันนี้อันนี้ขอขออนุญาตขอขอโยนไม้นะครับ
คุณตำรวจไปไหน
เอาคุณตำรวจอย่าเพิ่งไป คุณตำรวจ
เสียงเสียงเขาหล่อกว่าผมเสียงเขาใหญ่กว่าผมมาก
เอาคุณตำรวจไม่ชอบกันแล้วเหรอ
คุณตำรวจจะกลัวผมทำไม กูจะเย็ดตูดมึงโกตำรวจมาดิ มาตำรวจตูดมานี่เดี๋ยวนี้
มึงอยากโดนยังไง
ไปไหนมานี่ก่อน คุณตำรวจ
ไม่ต้องทำเสียงหวานไม่ต้องทำเสียงหวานเลย
มานี่ก่อนมานี่ก่อนเร็ว มานี่ก่อนแกล้งเฉย
ๆใช่อ่ะเสียงเสียงเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ เสียงนี้เสียงจริง
ใช่เหรอไม่เชื่อหรอกเป็นเอฟเฟกต์ชัวร์
เอ้าก็เมื่อกี้ไงเอฟเฟกต์
ใช่เหรอเอฟเฟกต์มันเอฟเฟกต์มันมันสมจริงขนาดนั้นเลยเหรอ
มันสมจริงตรงไหนเนี่ยคุณตำรวจ วันนี้เดี๋ยวนี้ คุณตำรวจกูจมน้ำตายไปแล้ว น้องๆอย่าเข้าใจพี่ผิดกันไปนะพี่ไม่ได้มีเจตนาร้าย <laughs> บอกเลยค่ะขี้แตกขี้แตกกันแน่นอนเลยไปดูอันดับเจ็ดต่อไปเลยท่านผู้ชม
จะพาพี่ไปไหนเนี่ย
แล้วก็บอกว่าจะจะพาไปทำผัวเนี่ยอยากเป็นเมียคนใหญ่คนโตอ่ะเอ้ยแถวไหนล่ะ
มันจะดีหรอ
เอ้ยแถวไหนดีล่ะ
มันดีจริงๆนะครับพี่
โอ้โห
มันดีจริงๆนะครับเราเข้าป่ากันเถอะ
โอ้ไปเร็วน้องชาย
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลักพาตัวลูกน้องเหรอ
ช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผัวหนูอันนี้ผัวหนูเฮ้ยผัวหนูแล้วเนี่ยเขาเป็นผัวหนูแล้ว
ผมโดนเล่นเกม
เฮ้ยที่รักพูดงี้ได้ไงวะ
เออ ทำแบบนี้ไม่ได้นะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เอ้ยอะไรนี่ผัวหนู
พี่ช่วยผมด้วยพี่
อะไร
เขาอยากได้รุ่นใหญ่อะไรไม่รู้อะแต่ผมผมก็เป็นลูกน้องพี่อีกทีอะ
ผมอยากได้อะไรที่มันใหญ่ๆ
โอ้โห
เลยนะ
พี่ว่าไงอะ
ไม่เอาอะไม่เอากลัว
อันดับเจ็ดผ่านไปไม่รอช้ารูอันดับที่หกรูรูดูอันดับที่หกท่านผู้ชมเออ
พี่พี่
ริงนะน้องเนี่ย
เคพี่พี่ได้เมียแล้ว
เอาดี
ใช่ใช่หนูเป็นเมียพี่เขา
ใช่ไหม
ใช่
เป็นไงเท่ป่ะเท่ป่ะโอ้โห
เมียเมีย
พี่รุ่นใหญ่จัดอะ
ใหญ่จริงนะพี่
พี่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 ผมอยากขับด้วยพี่
ใหญ่จริงนะพี่
ของแท้
เออฮันแน่ฮาฮาฮากันยังไม่หยุดต่อไปนะครับท่านผู้ชมไปดูอันดับที่ห้ากันเลยเอ้ยเสียงเฮียอะไรวะเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
สะดุดรักว่ะพี่สะดุดรักเธอชื่ออะไรอ่ะ
หลงครับพี่ครับอ่าพี่ครับ
เล่นลมเล่นลมเล่นลม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ให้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 
ลูกคุณหนูล่ะคุณนายเนี่ยบ้านมีแต่แอร์
คุณนาย
พี่ลองเป่าลมก็ได้ครับพี่เล่นพี่เล่น อาร์ วี ใช่ไหมพี่ใช่ป่ะทรงเนี้ยผมรู้เลย
เฮ้ยรู้ด้วย
เนี่ยนี่พี่น่าจะมี Dimension Breaker ด่ายูตาป่ะพี่ใช่ไหม
แปลว่ายูตา เอ้ยเอ้ยไปไหนน้อง น้อง ไอ้เหี้ยเอ้ยสลายโตไปไหนอุ้ยพวกเองไปไหนเนี่ย น้อง
ลูกพี่ลูกพี่วิ่งลูกพี่
ยาว
Dimension Breaker ไหมน้องเอ้า ไอ้เหี้ยมันตุย ไปท่านผู้ชมไปดูอันดับที่ห้ากัน
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อจริงหรือชื่อในเกม
ชื่อเอาชื่อจริงสิ
พี่บอกมาก่อนชื่อจริงชื่ออะไรผมจะไปกล้าบอกได้ไง
เอาแค่แค่บอกชื่อไม่ได้บอกไม่ได้ถามทะเบียนบ้านสักหน่อย
เอาพี่บอกชื่อพี่มาก่อนเลยผมบอกชื่อผมแล้ว
ก็ชื่อเหมือนในเกมเลย
สตาร์พุท
ไม่ใช่ออินแปลกแล้วน่ารักไหมล่ะ
ผมยังไม่เคยเห็นพี่เลยผมจะรู้ได้ไงว่าพี่น่ารัก
ดูจากตัวละครในเกมอะน่ารักไหม
ผมเห็นแต่เสื้อ
พี่มองหน้าหนูสิอย่ามองเสื้อ
อ๋อ ก็แค่ตัวละครในเกมก็น่ารักดี
คนหน้าตาไม่ดีจุ๊บมั่วให้ฟังหน่อย
จุ๊บมั่วจุ๊บมั่ว ไงไง
พี่ชอบเลยเนี่ยหนูน่ารักใช่ไหมล่ะ กล้ามโตๆอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยออกอีกแล้ว ต่อไปเป็นอันดับที่สี่ท่านผู้ชม ใครโดนเข้าไปนี่ซีแง่แก่นะครับท่านผู้ชมถ้าดูมาถึงตอนนี้แล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยไปดูอันดับที่สี่กันเลย
ฮัลโหล
ได้ยินได้ยินอะไรคะ
อันอันนี้อันนี้พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่บอก
เอ้ยผมถามชื่อพี่พี่ยังไม่ตอบผมไง
ไอ้บอกมาก่อน
ชื่อชื่อฟิล์มพี่
ชื่อน่ารักจัง
ใช่เหรอพี่
ชื่อน่ารักจังชื่อเหมือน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 แฟนในอนาคตเลย
โหพี่ไม่เอางี้ดี แต่แต่ก็มาหวังให้มีใจเลยจริงเหรอพี่
พูดจริง
พี่แกล้งผมเล่นนะผมโกรธนะเนี่ย
จากใจลูกผู้ชายเลยครับพี่
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เลยกูตั้งใจมาหาสาวเจอไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่กูไอ้เหี้ย กูกูสากำใจมาทั้งร้อยแบบโอ้โหมั่นใจแบบเออกล้ามาจีบสาวเลย
กำใจ กำใจ
มึงทำลายความมั่นใจกูได้แหละไอ้เหี้ย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ พี่กลับมาก่อน
เอ้ยกูจะร้องไห้จริง
พี่กลับมาก่อน
เชิบนะมาถึงสามอันดับสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมไม่รอช้าอันดับที่สามต่อไปเลยครับพี่ชาย
เลย ฮัลโหลเธอ ทรงผมเราเท่ป่ะ
โคตรเท่เลยพี่
แน่นอนแล้ว แล้วเพื่อนเรา
เท่เหมือนกันเลยสเปคหนูขอเหมา
เอ้ยเพื่อน เย่
จุ๊บมัวให้หนูฟังพร้อมกันหน่อย
แหมพี่ชาย ทำกันอย่างนี้มันก็เขิน แล้วแล้วส่งผมดูหล่อไหมพี่ไปไหน ไปไหนเมื่อกี้ยังจุ๊บกันอยู่เลย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยร้องไห้เลยไอ้สัสเลย
โหล
ขา
พี่ชายไปไหน
ไอ้เหี้ยตัวแตก ไอ้ชิบหายตัวแตก ไม่เป็นไรนะน้องเดี๋ยวพี่โอโอเองเองนะ ไม่เป็นไร
เสียงแม่งแม่กับกูอีก
ก็มาถึงอันดับที่สองสองสองเฮ้ยกูโดดทำไมเนี่ยดูเลยท่านผู้ชม
มาทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาอ่ะพี่ พี่ต้องจอดถามละว่าเขาจะตามมาทำไม มากันเต็มเลย
จะตามมาทำไม
น้องกูน้องกู
เรียบร้อย พี่มีพี่มีอะไรบ้างเนี่ย
เราได้อยู่กันสองคนสักที เฮ้ยเฮ้ย
คือเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเราตามมา
เฮ้ย
เฮ้ยมาหมดเลย
เฮ้ยพี่เขาบล็อกทางออกเหรอ ออกไม่ได้มันต้องกดตัว อี พี่เขายืนบล็อกทางออกอ่ะ เฮ้ยพี่ปล่อยผมออกไป
ไหนๆก็ออกกันไปไหนไม่ได้แล้ว
มาลุมยึดไอ้ที่เดียว
อะไร
ไม่ใช่ จะบอกจะบอกว่าพี่เชื่อเรื่องผมลิขิตไหม
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่
พี่ด่าผมใช่ไหมเนี่ย
ไม่ชีนใช่ปะครับ
ผมอยากรู้พี่ถามใครตอนเนี้ย พี่เพ
ไหนๆมันก็ออกไปไหนไม่ได้แล้วน้อง มึงหมายกูเย็ดตูดอยู่ในนี้แหละพวกมึงเนี่ย เออน้องโจ โจโจทาโร่โจโจทาโร่มานี่น้อง
ดู
ไอ้เหี้ยจะกูด้วยออกไปพี่ผมขอแล้วพี่ ออกไป
อ่า น้องดิวจ้า น้องดิวน้องดิวจ้า ไหนๆเราก็ติดอยู่ในห้องนี้ด้วยกันแล้ว พวกพี่มีความในใจจะบอกน้องดิว น้องดิวจ้า มา เรามาสานสานสัมพันธ์แบบชายชาตรีกันเถอะน้อง
เฮ้ยพี่ผมไม่ต้องการเอากูออกไป
ตามอันดับสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ซึ่งช่วงนี้พี่ก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปเลยท่านผู้ชมติดงานธุระเล็กๆน้อยๆนะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะรอคลิปฮาสนุกอย่างนี้ครับไปไปดูคลิปสุดท้ายกันเลยท่านผู้ชม
สวัสดีพี่
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เออไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อุ้ยมีลมด้วยมากับใครเนี่ย
มาคนเดียวครับ
โอ้ตัวเบลเลอร์เลยกินเยอะนะเนี่ย
พอดีที่บ้านกินจุนิดนึง แต่ความจริงอ่ะมันไม่ใช่เว้ย
ฮะ
ความจริงมันต้องเป็นอย่างนี้
ความจริง เอออันนี้คือทรง
ทรงไม่ดี
<laughs> โอ้มีแต่ทรงทรงดิฟ อันนี้คือทรงอะไร
อันนี้ทรงไม่ดี
ทำไมว่างั้นนะ
ทรงไม่ดี อยากว่างั้นแหละ ไม่รู้
<laughs>
ก็พูดไปงั้นแหละไม่รู้เหมือนกัน
มาคนเดียวจริงหรือเปล่า
อันนี้เป็นโนพี่จริงพี่จริง
จริงเหรอ
ใช่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เออขึ้นไม่ได้เออแป๊บนึง
ทรมานดีเนาะ
<laughs>
เอา
ขึ้นมาได้แล้วเนี่ย
นั่งครับรออะไร
เอาสรุปชื่ออะไร
ฟังกันนอน นี่ไงชื่อผมอ่ะบนหัวใช่แล้วผมผมโนเนม
ไม่เอาชื่อมันสุอะน่ารักหรอ อุ้ย
อะไร ไม่เชื่อ
ไม่คิดว่าอายุเท่าไหร่
อายุสามสิบ หยอกเล่นขำเองนะขอโทษได้ไหมล่ะ
ขอโทษไม่ได้
ไม่ทำไงโดนอะไร
จุ๊บแก้มซ้ายหนึ่งที ออกทำไมเนี่ยตลกอีกแล้ว
เหี้ยอาการออก
เอวจุ๊บก่อนเหรอ
พูดจริงพูดพูด เหี้ยขืนว่ะ
พูดจริง เร็ว เนี่ย เนี่ยเนี่ยเออแล้วเนี่ยนะ
อ่ะมามามาจุ๊บก็ได้อ่ะ
เอวจุ๊บพูดด้วยพูดด้วย
จุ๊บมั่ว
โอ้ย
เจ๊ชิบหายกูจะข
ออกอาการอีกแล้ว เป็นไรไปเนี่ย
ำครับ ครับ จุ๊บ จุ๊บ โอ้อย่างเงียบสิน้อง หนมหน้าหนมหน้านะ เจี๊ยนะเจี๊ยนะ น้องตัวแข็งไปแล้ว น้อง
เอาออกไป
เดี๋ยวกันหนากันน้อง เอ้ยพี่ขอโทษนะน้อง แต่มันจะเป็นที่เราต้องหนมน้ากันจริงๆเราจุบกลับไปแล้วน้องพี่มาตามหาจุบพี่คืน มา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 เราต้องแลกกันความยุติธรรมมันอยู่ในหัวใจยังจูบพี่อยู่เลยเมื่อกี้ยังจูจีกันแล้วภาพที่มันผ่านมามันคืออะไร ยังเขินพี่อยู่เลย เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมก่อนที่จะลาจากกันไปนะครับถ้าใครชอบที่พี่ทำคอนเทนต์อย่างนี้สร้างความสุขให้ทุกๆคนต่อๆไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ